ฟ้าเหลืองพราวเด่นเป็นสง่า ปวงประชาใฝ่จิตเป็นมิตรขวัญ เราบมรักยิ่งดั่งชีวัน ต่างผูกพันมั่นอยู่มิรู้วาย ต่อจากนี้ไปขอนำทุกท่านเข้าสู่ ช่วงระยะเวลาแห่งความทรงจำ งานเกษียณอายุราชการ ท่านผู้อำนวยการชัยยาแสนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแมด นายชัยยาแสนวงศ์ ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแมด เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดอุบลราชธานี
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย
อายุราชการรวมราชการทวีคูณ
ตราบชั่วดินฟ้ามลาย
สี่สิบเจ็ดปี สองวัน
ไม่เสื่อมคลายใจรักผูก
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ช้างเผือกชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์
รักสถาบัน
เหรียญจักรพรรดิมาลา
สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู
ประวัติด้านครอบครัว บิดาชื่อนายชารีแสนวงศ์
่ ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
มารดาชื่อนางนกแก้วแสนวงศ์ สมรสกับนางลำยองแสนวงศ์
ความหลังครั้งก่อน
มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนได้แก่
สะท้อนสถานดวงใจ
หนึ่ง นางสาวชนทิชาแสนวงศ์
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย
สอง
จะมีใคร
นางสาวนราพรแสนวงศ์
คอยคิดห่วงกัน
ประวัติด้านการศึกษา
เคยเอื้ออาท
ระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ร จากจรด้วยความโศกสัน
จากโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวัฒนา
ฝากใจ สัมพันธ์
ระดับมศหนึ่งถึงระดับมศสาม
คอยห่วงใยกันมั่นในไม ตร
จากโรงเรียนยโสธรพิทยาคม
เกษียณอายุ
ระดับปกส
บรรลุภารกิจใหญ่
จาก วิทยาลัยครูอุบลราชธานี
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
ระดับพม ศึกษาด้วยตนเอง
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
ระดับปริญญาตรีเอกอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี
จากจรจำลา
ระดับปริญญาโท
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
สาขาบริหารการศึกษา
ชั่วชีวิตนี้
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ไม่มีวันลืมเลือนไป
ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ชั่วชีวิตหนึ่ง
รับราชการครูที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาโพ
คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า
อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี
วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ
ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มาเยี่ยมมาเยือน
ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
อย่าเลือนอย่าร้างหา
ที่โรงเรียนบ้านอุดมสุข
ย ถึง
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
อยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไม่ลืมนิรันดร์
ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านแมด อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบัน เกียรติประวัติและผลงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลโรงเรียนสะอาดร่มรื่นน่าดูน่าอยู่ และรางวัลแลกเปลี่ยนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ผลงานดีเด่นระดับทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมทวินชาญเฉลิม ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามโรงเรียนบ้านแมด ค่ะ ระยะเวลาที่อยู่โรงเรียนบ้านแมดก็ยาวนาน ได้รู้จักท่านผอ.ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ณ หาดทรายบ้านหัวดอนนะคะ ซึ่งตอนนั้นดิฉันได้มาบรรจุ เป็นคุณครูครั้งแรก ก็มีน้อง ที่เป็นของน้องสาวของเพื่อนรัก ก็บอกว่า ครูท่านนี้เป็นครูที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาโพ ถ้าเลือกโรงเรียนก็ให้พี่เลือกโรงเรียนนาโพนาแคน ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าบริเวณอำเภอบุญทลิก ซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็ได้เลือกโรงเรียนบ้านนาแคน ระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีที่รู้จักท่านผอ.ชัยยา และก็ได้ร่วมงานกันตั้งแต่ปี ห้าเก้า เป็นต้นมา ซึ่งท่านผอ.ชัยยาก็เป็นบุคคลที่ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน รักลูกน้อง แล้วก็ ทำงานด้วยความเสียสละ ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุในปีนี้ ดิฉันในฐานะที่เหมือนเป็นทั้งน้อง แล้วก็เป็นทั้งบุคลากรภายใต้บังคับบัญชา ก็มีคำกรเล็กๆน้อยๆฝากไปยังท่านผอ.นะคะ กันยายน หกสี่ ปีวิกฤต ฟ้าลิขิตโรคร้ายภัยมหันต์ เพราะโควิด ครูนักเรียนต้องแยกกัน บ้างสอนวันเว้นวันนั้นก็มี ในปีนี้บ้านแมดมีเรื่องเศร้า ผอ.เราจะเกษียณเปลี่ยนวิถี ครูนักเรียนต่างคำนึงถึงความดี และท่านมีความเจ็บป่วยด้วยโรคภัย ขอให้ท่านมีสุข อย่าทุกโศก พบแต่โชคสุขเกษม เปรมหรรษา ทุกวันคืนสดชื่นไร้โรคา อยู่กับลูกหลานตา ชื่นบานเอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสมใจเกียรติการ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดิฉัน ขอยินดีกับท่านผอ.ชัยยาที่เดินทางเข้าสู่ถนนสายที่ หกสิบเอ็ด ได้อย่างภาคภูมิ และขอให้ท่านมีความสุข ตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายวารีบุภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่ สำหรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ชัยยาแสนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ ท่านเป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ ในการบริหารงานโรงเรียน นำโรงเรียนบ้านแม่ ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา เอ็น ที อันดับที่หนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทอง ระดับประเทศ และโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ เนื่องในโอกาสงานเกษียณอายุราชการของท่าน ผมขอให้ท่าน มีความสุข มากๆในเส้นทาง สายหกหนึ่ง มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งปวง และรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไปครับ
งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาฉันใด การเป็นข้าราชการก็มีวันเกษียณฉันนั้น สวัสดีครับ ผมนายพิรุณศักดิ์มหานิติพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแมด หัวหน้างานบริหารงานบุคคล จากการที่ท่านผู้อำนวยการชัยยาแสนวงศ์ ได้มาบริหารงานในโรงเรียนบ้านแมด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน นับเวลาได้ก็ ห้า ปี ส่วนตัวผมก็ขอชื่นชม ในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงาน โดยท่านให้หลัก หรือว่ายึดหลักอิทธิบาทสี่ สังขาหาวัตถุสี่ และพรหมวิหารสี่ มาใช้ในการบริหารงาน จึงส่งผลให้การทำงาน ของคณะครู สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และครองใจผู้ร่วมงาน ท่านวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมงาน ด้านสังคม ท่านก็มีความ ร่วมมือให้ความร่วมมือ กับกิจกรรมต่างๆของชุมชน มาโดยตลอด ด้านการพัฒนานักเรียน ท่านก็ให้การสนับสนุน การจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรม นำนักเรียนไปทำการแข่งขันทักษะวิชาการ ในระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขต ระดับภาค ใน โอกาสที่ท่านจะเกษียณนี้ ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง จงปกป้องคุ้มครอง ท่านผู้อำนวยการชัยยาแสนวงศ์ และครอบครัว ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความฝัน ที่ยัง ไม่ได้ทำหรือคิดอยากจะทำ ก็ขอให้ประสบผลนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางทันทิพาพรเอี่ยมเอื้อยุทธครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนื่องจากท่านผู้อำนวยการจะเกษียณอายุราชการนะคะ ท่านเป็น ท่านผู้อำนวยการที่ใจดีนะคะ มีเมตตากับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านนะคะเนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณนะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางทิวราหงจันทร์ คุณครูประจำชั้นป สอง ค่ะ ก็ขอแสดงความ ยินดีและดีใจ กับท่านผอ.ชัยยาแสนวงศ์ ในวัยเกษียณ ก็คงจะเป็นเวลาแห่งการพักผ่อนของท่าน ขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มี ความสุขในการพักผ่อนอยู่กับครอบครัว
เนื่องทำทุกเวลา อุปสรรคไม่เป็นปัญหา เมื่อศรัทธามีล้นดวงใจ พอรุ่นใหม่หัวใจเต็มร้อย ทำเพื่อเด็กน้อยฝากรอยความดียาวไกล สมคำนามครูยืนสู้เพื่อสร้างเด็กไทย ทำดีฝากแผ่นดินไว้ครูไทยก็ใจ อิ่มบุญ ทำดีฝากแผ่นดินไว้ ครูไทยก็ใจ อิ่มบุญ